สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาทดสอบแบตเตอรี่ 60 โวลต์ 15 แอมป์นะครับ ว่ามันจะวิ่งได้สักกี่กิโลนะครับ สำหรับรถทดสอบวันนี้ของเราก็ 3 ล้อไฟฟ้าสุดสวยสุดติ่งของเราคันนี้แหละครับ มองมุมไหนก็สวยไปหมด ถนนหนทางที่เราใช้ทดสอบในวันนี้ก็จะเป็นทางในหมู่บ้านนะครับ เลาะตามรั้วตามตรอกซอกซอยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางเรียบนะครับ ไม่มีเนินเขาใดๆ ภาพที่มัน slow motion นี่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ มือใหม่หัดถ่าย time warp มือก็จะไปโดนปุ่ม ก็จะมีเป็นช่วงๆนะครับ อันนี้มันเป็นบางช่วงบางตอนนะครับที่เราตัดออกมานะครับ เราจะถ่ายทำทั้งหมด ก็เกรงว่าแบตเตอรี่กล้องจะไม่เพียงพอนะครับ เราก็ปิดปิดเปิดเปิดแล้วก็เอามาประติดประต่อ ให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบผลสรุปนะครับ แต่ GPS เรารันตลอดนะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ 30.1 กิโลนะครับ ระยะทางที่เราได้มา แบตเตอรี่ยังไม่หมดนะครับ เหลืออีกนิดนิดหน่อยหน่อยน้อยน้อยๆ เดี๋ยวเราก็จะใช้ให้หมดเลยนะครับ นั่น ตัดไปแล้วนะครับ BMS ตัดที่ 54 โวลต์ ระยะทางรวมที่เราได้คือ 32.7 กิโล